มาครับพี่น้อง เมนูผัดเผ็ดปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ ผัดเผ็ดยอดปลาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผม Bawyor แชนแนลนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูผัดเผ็ดปลาไหลนะพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหล รสจัดๆ เครื่องสมุนไพรหอมๆ พี่น้องเอ้ย พี่ ปลาไหล ไซส์งามๆ ตัวใหญ่ๆ หูย มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำ Bawyor เด้อ แกมผักคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผักกะหลายผัก เอา เจอ Bawyor ตอนเที่ยงนะพี่น้องนะ มา พลังข้าวเหนียวคือเก่า เติมพลังก่อน ไปลุยงานช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำ Bawyor เด้อ ใส่กะเพราหอมๆ โอ้ ฮ้อน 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 เพียพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเอ้ย กินพร้อมฮ้อน ฟ้อนพร้อมเมาเพิ่นว่า เอา ยอซีนคือหมา ยอปลาคือเอี้ยน ยอเสี้ยนคือหนามพี่น้อง มา แซ่บ โอ้ ฮ้อน กระดูกหัวมัน ผักคาวตองพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะพี่น้องนะ ผักก็เริ่มราคาแพง ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อมันคัก ผักกาด ปลาไหลไม่มีกระดูกเหรอ มีนะพี่น้องนะ แต่ว่าอย่างว่ากระดูกมันก็บ่ค่อยแข็งปานใดพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อะ เครื่องหอมพี่น้องเอ้ย โอ้ คักพี่น้องเอ้ย แซ่บ ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ คักขนาดเลย <laughs> เป็นเมนูผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ดปลาไหลเมนูมักบ่าวย้อนะพี่น้องนะ พี่น้องก็ถามหลายคน Bawyor ทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อย บ่าวย้อบ่มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าบ่าวย้อมีงานเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุด เดือนหนึ่งสิ 2 เดือนสิ 3 เดือนเลยพี่น้อง ยังบ่ได้หยุดอยู่นี่ เอา บ่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ เอา ถ้ามีเวลาบ่าวย้อสิเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องหลายที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อกินฟ้าวกินเล้ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเข้างานบ่ทันนะ สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ